สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูห่อหมกปลาขาวน้อย ใส่ใบบักขามอ่อน ใส่น้ำปลาร้านัวๆ แล้วก็ผักขะแยงหอมๆ ห่อใบตองย่างไฟเตาถ่านหอมๆ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี ปลาขาวน้อย เกลือ คนอร์หมู ผงชูรส ใบบักขามอ่อน บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ผักขะแยงหรือว่าใบอีออม ตะไคร้ ต้นหอม แล้วก็ข่าอ่อนเนาะค่ะ ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดห่อหมกนั้น แม่อันดาก็สิพาพี่น้องมาเก็บผักขะแยงกันก่อนเนาะค่ะ สำหรับผักขะแยงอันนี้ก็สิเป็นผักขะแยงที่ว่าแม่อันดาปลูกเองเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นผักขะแยงนาเนาะค่ะ แม่อันดาก็ได้มาจากยาย ยายเขาเจ้าถอนมาจากท่งนาเนาะค่ะ แม่อันดาก็เลยสิมาปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้เลยเนาะจ้า สำหรับผักขะแยงที่แม่อันดาสิใช้มื้อนี้นั้น แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณ 1 กำมือ พอแต่ว่าเฮาเก็บผักขะแยงเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาเด็ดใบบักขามอ่อนเตรียมไว้ ในส่วนของใบบักขามอ่อนอันนี้แม่อันดาก็สิปลูกเองคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นผักแบบว่าปลอดสารพิษเนาะจ้า ในส่วนของใบบักขามอ่อนมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณ 1 กำมือ หลังจากที่เฮาเก็บผักขะแยงกับใบบักขามอ่อนเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิมาซอยตะไคร้เตรียมไว้ สำหรับตะไคร้ที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองต้น แล้วก็ตามด้วยข่า สำหรับข่าที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองหัวน้อยๆ เฮาก็สิใช้เป็นข่าอ่อน ข่าที่แม่อันดาสิใช้ในมื้อนี้นั้นก็สิเป็นข่าตาแดง หรือว่าสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าข่าลิงคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิมาหั่นต้นหอมเตรียมไว้ พอแต่ว่าเฮาหั่นต้นหอมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิมาหั่นผักขะแยงเตรียมไว้ หลังจากที่เฮาหั่นผักเตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด ตามด้วยหอมแดงกับกระเทียมใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ข่ากับตะไคร้ที่เฮาซอยไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเฮาตำบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเฮาก็สิไปเริ่มปรุงรสกันเลยเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิเอาปลาขาวน้อยที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่พริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป พอแต่ว่าเฮาใส่พริกแกงของเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเติมน้ำล้างครกลงไปจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าประมาณ 1 ทัพพี หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไป 1 ช้อนชา เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาใบบักขามอ่อน ต้นหอม แล้วก็ผักขะแยงที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากที่เฮาปรุงรสห่อหมกของเฮาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิไปดังไฟเตรียมไว้ ในระหว่างที่เฮาถ่าให้ไฟของเฮาติดอยู่นั้น แม่อันดาก็สิไปสีกใบตองเตรียมไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาใบตองที่เฮาสีกไว้เรียบร้อยแล้วมาลนไฟ สำหรับขั้นตอนนี้เอง คันแม่นว่าพี่น้องคนใดมีเวลาในการเอาใบตองไปตากแดด ก็สามารถตากแดดก็ได้เนาะค่ะ สำหรับการที่ว่าเฮาเอาใบตองไปตากแดด หรือว่าการลนไฟคือจั่งแม่อันดาเฮ็ดอยู่นี่ มันก็จะเฮ็ดให้ใบตองของเฮาบ่แตกเนาะค่ะพี่น้อง เอาง่ายๆเลยก็คือว่าเพิ่มความเหนียวให้ใบตองเนาะจ้า บัดยามที่ว่าเฮาห่อไปมันก็สิได้บ่แตกคือว่าเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาใบตองที่เฮาลนไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาเช็ดให้มันสะอาด พอแต่ว่าเฮาเช็ดใบตองของเฮาสะอาดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอามาห่อเนาะค่ะ สำหรับการห่อของแม่อันดาในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิห่อแบบง่ายๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับวิธีการห่อของแม่อันดาในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิสลับส่วนหัวกับส่วนหางของใบตอง แม่อันดาก็สิใส่ใบตองทั้งเบิดประมาณสองใบ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตักปลาใส่ลงไป หลังจากที่เฮาตักปลาใส่ลงไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิพับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้เลยเนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาไปใส่ในตะแกรง พอแต่ว่าเฮาใส่ตะแกรงไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิเอาไปย่างให้มันสุก สำหรับการย่างห่อหมกของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิใส่ไฟกลาง คันแม่นว่าเฮาใส่ถ่านหลาย หรือว่าไฟมันแฮงหลาย ห่อหมกของเฮามันก็สิไหม้เนาะค่ะพี่น้อง พอแต่ว่าห่อหมกของเฮาสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิเอามาใส่จาน แล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ